สวัสดีค่ะ enjoywoolife กลับมาพบอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการเขียนแบบไม่ใช้ดนตรีบ้างเนาะ วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ ที่เราได้วาดรูปมาอือฮึหลับตาลากเส้นเย็นใจ กับ Enjoywoolife Channel นะคะอือฮึวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ ศูนย์หก ศูนย์ห้า สองพันยี่สิบเอ็ด วันพฤหัสเนาะ Close eye emotion real time เริ่มกันเลยค่ะ ก็วันนี้ไฟสลัวสลัวเล็กน้อย เพื่อจะเปลี่ยน feeling บ้างว่านอกจากการใช้เสียงดนตรี ใช้ความเงียบ ไฟสลัว ไฟสว่าง หรือแม้แต่การที่เราจะหลับในที่ที่เราหรี่ไฟเหมือนดับไฟมืดแล้วเราก็วาดรูปมันก็จะได้ความสงบอีกแบบหนึ่ง วันนี้ก็มา feeling นี้แล้วกันนะ ปากกา สมุด พร้อมจะหลดลงไป ว้าว มีแสงริมไหลด้วย โอเค วันนี้เรานั่งวาดที่โต๊ะทำงานใหม่ของเราวันแรกนะคะ ที่มีโต๊ะทำงานในที่พักเป็นของตัวเอง เพราะว่าไม่เคยคิดว่าจะต้องมีที่ที่เหมาะสำหรับทำงาน ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นโต๊ะหนังสือเล็กๆ เหมือนโต๊ะญี่ปุ่น วันนี้ก็ได้อีกฟีลลิ่งนึงนะวันนี้ฟีลลิ่งในตาเราจะเป็นออกสีเหมือนแบบความร้อนแบบให้ความอบอุ่นมากกว่า ในตาจะเป็นสีเหลืองแกมส้มค่ะ อาจจะเป็นเพราะแสงแฟลช แสงไฟที่เปิดจากโทรศัพท์แล้วสะท้อนในตาเราทำให้เกิดสีตอนที่เราหลับแล้วมันก็จะมีภาพในตาเรา อยากวาดอะไรก็วาดได้เลยค่ะ หลับตาแล้วเราก็ไปเรื่อยเลย ศิลปะไม่มีถูกผิด มันคือสิ่งที่เราดำเนินชีวิต ในแต่ละรูปแบบที่แตกต่าง วันนี้ด้วยแสงอาจทำให้มันเห็นภาพอะไรที่ร้อนแรง เพิ่มความวูบวาบเข้าไป ทุกอย่างเคลื่อนที่แบบอิสระ ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่ใจเราต้องการค่ะ ความเงียบมันทำให้เราได้ยินเสียง ในสิ่งที่เราไม่เคยได้ยิน แม้กระทั่งเสียงปากกาที่เคลื่อนไหว หรือแม้กระทั่ง เสียงอารมณ์ของหัวใจ ความรู้สึก หรือเสียงลมหายใจของเราเอง เอาละค่ะ เราจะมาดูแล้วนะ ว่าผลงานเป็นอย่างไร ผลงานเป็นอย่างไร พร้อม นี่คือผลงานของเราค่ะ ค่ำคืนนี้วันที่ สิบเอ็ด Good night แล้วพบกันใหม่นะคะ กับศิลปะก่อนนอน abtract หลับตาลากเส้นเย็นใจ